ขอให้พวกเรา นั่งในท่าที่สบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ คอ บ่า ไหล่ นั่งท่าไหนก็ได้ ที่คุณนั่งแล้ว ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และสบาย จากนั้น ค่อยๆปิดเปลือกตาลง ในระหว่างการนั่งสมาธิ ท่านใดที่ใส่แว่นตาอยู่ สามารถถอดออกได้เลยนะคะ ปิดวาจา และให้ความสนใจทั้งหมด จดจ่ออยู่บริเวณ ทางเข้า ของช่องจมูก หรือ ลมหายใจของเรา มีสติ หายใจเข้า มีสติ หายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัด ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัด ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัด ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าหายใจออกสั้น ให้คุณมี สติรู้ อยู่ตลอดเวลา รู้ถึงลมหายใจ ที่ผ่านเข้า รู้ถึงลมหายใจ ที่ผ่านออก ลมหายใจตามธรรมชาติ ลมหายใจธรรมดา ตามที่มันเป็นอยู่ อย่าไปเพ่ง อย่าไปจ้อง อย่าไปฝืน อย่าไปเกร็ง อย่าไปบังคับลมหายใจ ถ้าลมหายใจผ่านช่องจมูกซ้าย ก็ให้มีสติรู้ว่า ลมหายใจ ผ่านช่องจมูกซ้าย ถ้าลมหายใจ ผ่านช่องจมูกขวา ก็ให้มีสติ รู้ว่า ลมหายใจ ผ่านช่องจมูกขวา ถ้าลมหายใจ ผ่านช่องจมูกทั้งสองข้าง ก็ให้มีสติ รู้ว่า ลมหายใจ ผ่านช่องจมูกทั้งสองข้าง หน้าที่ของเรานั้น ไม่มีอะไรอื่น เพียงแค่เฝ้าตามดู เฝ้าตามรู้ เพียงเท่านั้น ทุกครั้งที่จิตไหลไปคิด เราก็ดึงจิตกลับมา จิตของเรา คิดไป ฟุ้งไป อยู่ไม่สุข ก็เหมือนกับลิง หน้าที่ของเราก็คือ พาจิตลิงกลับต้นไม้ พาหัวใจกลับบ้าน เราฝึกดึงจิตลิงกลับมาบ่อยๆ เดี๋ยวจิตเขา สงบเอง ตามธรรมชาติ เริ่มปฏิบัติได้ค่ะ ถึงตอนนี้ ดึงการรับรู้ กลับมาสู่ร่างกายใหม่ สู่ชีวิตใหม่ และสู่ช่วงเวลาใหม่ ครูเนยจะค่อยๆนับถอยหลัง ห้า ลงหนึ่ง เมื่อนับถึงหนึ่งแล้ว คุณจะลืมตาขึ้น คุณจะรู้สึกดี สุขภาพดีเยี่ยม ยิ่งกว่าเดิม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลืมตาขึ้นได้ค่ะ